หนึ่งปัญหาใหญ่นะคะที่มักจะเจอถ้าคุณมีแอดมินหลายคนค่ะ เมื่อเวลาที่คุณทำเพจขึ้นมานะคะ แล้วคุณมีแอดมินหลายคนนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนั่นก็คือ คุณจะต้องประสานงานกันให้ดีนะคะ ระหว่างแอดมิน1 2 และ 3 ว่าคุณได้ตอบคำถามลูกค้าคนนี้ไปหรือยัง หรือคุณจะแบ่งในการ follow up อย่างไร เพราะว่าการที่มีคนเข้ามาจำนวนมากในการตอบนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ตามมาเป็นเรื่องปกตินะคะ เขาเรียกว่าเป็น happy problem ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่มีหน้าร้านอยู่ด้วยแล้วมีแอดมินทำงานคนละจุดกับหน้าร้านนะคะ หน้าร้านก็คือร้านค้าที่เป็นแบบหน้าร้านเลยนะ แล้วคนตอบในเพจเนี่ยเป็นคนละคนกันเนี่ย แล้วคุณต้องให้คนที่ตอบในเพจเนี่ยนะคะ รู้ด้วยว่าหน้าร้านเขาทำอะไรอย่างไร หน้าเพจมีการประกาศโปรโมชั่นอะไรไป เริ่มต้นเมื่อไหร่ หน้าร้านก็ต้องรู้ด้วย 2 ส่วนนี้มันเป็นเหมือนร้านเดียวกันในมุมของลูกค้านะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาถามในเพจแล้ว ในเพจตอบว่าได้ไปหน้าร้านในมุมของลูกค้าก็จะรู้สึกว่านั่นแหละเขาต้องได้แบบที่ในเพจบอก เพราะเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณน่ะเกี่ยวกันหรือไม่เกี่ยวกัน ในมุมลูกค้าในการบริการนะคะ ในมุมของเจ้าของกิจการด้วย จะต้องบริหารจัดการพนักงานของคุณให้ดีๆนะคะ ระหว่างแอดมินที่อยู่ในเพจกับพนักงานหน้าร้านนะคะ2คนในการประชุมนะคะ จะต้องประชุมร่วมกันเสมอๆนะคะ ว่าคุณจะปล่อยโปรมาช่วงไหน ตอนไหนที่จะได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ ซึ่งลูกค้าตอนนี้สมัยนี้เขาก็ถามในเพจกันทั้งนั้นนะคะ เขาก็จะมีการเช็คข้อมูลเบื้องต้นจากในเพจก่อน บางคนก็แบบไม่ได้ใช้การโทรนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยเราจะต้องระวังตรงจุดนี้นะว่าการตอบมันไม่เหมือนกัน มันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่ happy ถ้าเกิดเคยสัญญากับเขาไว้ในเพจอย่างไรนะคะ ถ้าเขาเดินไปหน้าร้านแล้วเขาต้องได้แบบที่เขาคุยกับแอดมินมานะคะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่จะต้องมีการสื่อสารกันภายใน เพราะจะเจอบ่อยมากนะคะสำหรับธุรกิจประเภทร้านอาหารนะคะ ประเภทเสื้อผ้าแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ ยังไงอยากให้ลองวางแผนประสานงานกันให้ดีนะคะสำหรับใครที่มีการแยกการทำงานเนี่ยในหลากหลายหน้าที่ เพราะว่าตรงนี้ลูกค้าไม่เข้าใจหรอกค่ะ ลูกค้ามองว่าทุกคนเนี่ยคือแบรนด์ของคุณที่จะสื่อสารออกไปนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการสื่อสารทางช่องทางใดผิดพลาด เราเองนะคะ ในฐานะเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะต้องออกมารับหรือว่าออกมาแก้ไขให้อย่างทันท่วงทีนะทำให้ลูกค้านะคะรู้สึกไม่ happy ในการไปใช้บริการของคุณนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จรินเจอบ่อยมากนะคะ กับการไม่ประสานงานกันระหว่างออนไลน์และออฟไลน์นะคะ อย่าให้เรื่องนี้นะมันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีการแก้ไขนะคะ อยากจะฝากเจ้าของธุรกิจทุกคนนะคะ อย่าลืมเรื่องนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคุณยิง ad ไปมากขนาดไหนนะคะทำการตลาดไปดีขนาดไหน แต่อย่าให้ตกมาตายเรื่องนี้นะคะ เรื่องสุดท้ายที่ลูกค้ากำลังจะตัดสินใจเข้าไปใช้บริการของคุณก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจนี้ไว้ค่ะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ